เวลา 18 นาฬิกา
สถานีวิทยุอสมทเสนอรายการ พระบารมีปกเกล้า
พนมมือสวดมนต์ครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
แถวตรง นับ
หนึ่ง
เอานับ
หนึ่ง
สอง สอง
สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
12
13
16 หายไป 16
17
8 ข้างครัวมีไหม เอาพอแล้ว
ผมว่าออก11